อุ้ยแซ่บ
อะไรแซบ
แซ่บ
อะไรอะอะไรแซบ
เรดิโอแซ่บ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  เรดิโอแซ่บ
ยังไปได้แฮะ 90.75 Radio แซบ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการอปมชเล่าข่าวกับสถานีวิทยุ FM 90.75 Radio แซ่บนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะลงพื้นที่ อันนี้ก็อีกข่าวหนึ่งเนาะลงพื้นที่ติดตามผลการปฏิบัติปราบปรามการจับกุมยาเสพติดในพื้นที่ด่านตรวจยานพาหนะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งด่านตรวจยานพาหนะพยุหคีรีเนี่ยเป็นจุดที่นำเครื่องเอ็กซเรย์มาใช้ในการตรวจสอบยานพาหนะนะคะที่ต้องสงสัยลักลอบ ลำเลียงยาเสพติดซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวชื่นชมค่ะพร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ได้บูรณาการในการทำงานร่วมกันจนสามารถจับกุมรายใหญ่ๆได้เลยนะคะแล้วก็สามารถดำเนินการ สืบไปถึงตัวการใหญ่ได้คดีไหนที่อยู่ในต่างประเทศนอกจากนี้เนี่ยยังทราบว่ารถที่ขนยาเสพติด ค่าจ้างเริ่มแพงขึ้นนั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการอย่างเข้มข้นมากขึ้นทำให้การขนยาเสพติดเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากค่าจ้างก็เลยสูงขึ้นนั่นเองนะคะส่งผลให้ยาบ้าเนี่ยมีราคาสูงตามไปด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อยู่อย่างเข้มแข็งแล้วก็ ในความร่วมมือของพี่น้องประชาชนค่ะถ้าหากว่าท่านใดมีเบาะแส เรื่องของยาเสพติดก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะใครที่เสพอยู่ก็พาเขาไปบำบัดนะคะมีโครงการอยู่นะคะให้หายกลับคืนสู่สังคมโดยรัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าโครงการต่างๆเพื่อให้ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดเนี่ยมีอาชีพเลี้ยงตัวเองต่อไปได้นะคะอันนี้นะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของภัยร้ายแรงของสังคมเลยทีเดียวในเรื่องของยาเสพติดนะคะเกี่ยวโยงกันไปถึงเรื่องของ To be number one ของเราด้วยนะมีโครงการใครติดยายกมือขึ้นสำหรับเยาวชนนะคะทุกๆพื้นที่เลยนะคะยาเสพติดเนี่ยเป็นตัวทำลายอนาคตของเยาวชนเลยกำลังสำคัญของประเทศเนี่ยก็คือรัฐบาล เขาให้ความสำคัญนะคะกับการปราบปรามยาเสพติดยกให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็จะเดินหน้าอย่างจริงจังเพื่อให้ปัญหายาเสพติดนั้นลดน้อยลงเรื่อยๆจนหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเรามาดูต่ออีก ข่าวหนึ่งนะคะเงินหมื่นเฟส3ค่ะ เขาจะแจกเร็วขึ้นก่อนสงกรานต์นะเป็นข่าวดีไหมหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยอยู่นะแต่หลายคนก็มีนัยยะอะไรเยอะแยะมากมายเลยมาดูค่ะ นายประเสริฐนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและก็สังคมหรือว่าDE นะคะ ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 3 ว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบระบบเรื่องของเทคนิคโดยหากการตรวจสอบพบว่าระบบพร้อมจะใช้งานภายในสิ้นเดือนมีนาหรือว่าต้นเดือนเมษา ก็จะมีการเชิญคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจมาร่วมทดสอบระบบ ชำระเงินก่อนที่จะเริ่มโอน นะคะก่อนที่จะเริ่มโอนเงินโดยการทดสอบระบบ ชำระเงินของโครงการในรอบสุดท้ายนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าร่วมทดสอบด้วยนะคะสำหรับการโอนจ่ายเงินเฟส 3 นี้จะโอนให้กับน้องๆกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุตั้งแต่ 16-20 ปีได้ก่อน ช่วงสงกรานต์พร้อมกับได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบการใช้เงินที่ผิดวัตถุประสงค์ด้วยแล้วก็ยังยืนยันว่าจะมีเฟส 4 อย่างแน่นอนเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเตรียมการดังกล่าวเนี่ยเรียบร้อยแล้วน้องๆอายุ 16-20 ปีที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วนะคะ ให้ไปตรวจสอบข้อมูลโครงการเงิน 10,000 ผ่านช่องทางต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ 1 เลยให้ตรวจสอบที่แอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ผลการได้รับเงินนะคะข้อ 2 ให้ไปตรวจสอบที่เว็บไซต์โครงการเติมเงิน 10,000 บาทนะคะ ข้อที่ 3 ไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังแล้วก็ข้อที่ 4 ค่ะศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนนะคะที่สำคัญเลยโทร1114ตัวนะคะที่สำคัญย้ำกันตลอดค่ะว่า ได้โปรดอย่าหลงเชื่อข่าวลือข่าวลวงข่าวหลอก ให้ติดตามประกาศอย่างเป็นทางการจากทางภาครัฐเท่านั้นนะคะอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เลยนะคะอ่ะเราพักข่าวนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปฟังเพลงกันก่อนนะคะหลายข่าวเลยทีเดียวพี่หญิงอ่านเองก็ขออนุญาตรู้สึกว่ามีกระเอมกระไอเยอะแยะมากมายค่ะ
Radio แซบ
อุ้ยแซ่บ
อะไรแซบ
แซ่บ
อะไรอะอะไรแซบ
Radio แซ่บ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  Radio แซ่บ
ยังไปได้แฮะ 90.75 Radio แซบ
อปมช.เล่าข่าวค่ะอยู่กับพี่หญิงนะคะในวันนี้ค่ะเรามาดูเรื่องนี้กันเลยเนี่ยเพื่อประชาชนของเราเพื่อเยาวชนของเราด้วยแหละนะคะผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครของเราเจ๋งมากค่ะเร่งเลยนะคะเร่งมือปราบบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ก็อำเภอกระทุ่มแบนของเราเนี่ยแหละนะคะนายนฤทธิ์นิยามไมรวงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัด สมุทรสาครพร้อมด้วยนายบรรพตนะคะจัตรวงศ์ปลัดจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ยังมีปลัดอำเภอกระทุ่มแบนนะคะนายณัฐพลบุญทวีค่ะได้ร่วมกันแถลงผลงานเลยนะคะได้เข้าจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้านะคะได้กระทำความผิด2รายพร้อมของกลางบุหรี่ไฟฟ้าจำนวนมากเลยโดยใช้วิธีการเปิด ขายทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆให้กับลูกค้าประจำเฉพาะกลุ่มลับๆเลยนะคะเท่านั้นพร้อมกับจัดส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงทั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหายอมรับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็นำตัวพร้อมของกลางนะคะส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.กระทุ่มแบนดำเนินตามกฎหมายต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าร้ายแรงเลยตอนนี้เป็นนโยบายใดด้วยซ้ำในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งน่ากลัวมากๆกับเยาวชนนะคะที่เข้าถึงได้ทางออนไลน์ของเราอันตรายสำหรับเด็กนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลุงป้าน้าอาในครอบครัวก็สังเกตดูบุตรหลานของท่านนะคะในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านี่อันตรายจริงๆบางทีออกมาในรูปแบบของตุ๊กตาตุ๊กตุนดูเหมือนมันไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆเนี่ย โอ้โหนี่มันอันตรายมากๆนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นจิตสำนึกของผู้ที่ประกอบขึ้นมาแล้วก็เอามาขายเนี่ยทำลายเลยนะคะทำลายเด็กนะชีวิตคนทำลายชาติบ้านเมืองทำลายทุกอย่างนะบาปกรรมจริงๆนะคะมาดูเรื่องนี้นะคะในเรื่องของสุดจะทนจริงๆเลยนาเกลือร้องโรงงานปล่อยมลพิษเกล็ดเป็นสีดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชาวนาเกลือ ตำบลนาโคกสมุทรสาครได้รวมตัวกันไปร้องต่อประธานกมธ.กรมที่ดินนะคะที่สภาผู้แทนราษฎรได้นำเกลือสีดำมอบให้ คาดว่าเกิดจากเขม่าแล้วก็ฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็การหลอมโลหะหนักของโรงงานรีไซเคิล ที่ตั้งอยู่ใกล้นาเกลือทั้งยังเจอปัญหาน้ำเสียไหลซึมลงสู่นาเกลือจนผู้ผลิตเนี่ยเสียหายกันไปเยอะมากๆค่ะ รวมทั้งเรื่องของการส่งกลิ่นเหม็นรบกวนตลอดทั้งคืน ขณะที่เปิดเตาหลอมนะคะเมื่อรับฟังข้อร้องเรียนนะคะกมธ.หรือว่าที่ดินเนี่ยก็ได้เดินทางไปยังโรงงานในพื้นที่ค่ะเพื่อจะได้ติดตามตรวจสอบแล้วก็หาวิธีแก้ไขตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะคะอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันสภาพแวดล้อมของจังหวัดสมุทรสาครอย่างที่บอกอะค่ะ เนื่องจากว่าสมุทรสาครของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ มีแหล่งอุตสาหกรรมเยอะมากเลยไม่ว่าจะแหล่งอุตสาหกรรมทาง ทะเลนะคะการแหล่งอุตสาหกรรมอย่างอื่นอีกเยอะมากๆอันนี้เนี่ยผู้ว่าก็แก้ปัญหานะคะในเรื่องมาดูในเรื่องของยาเสพติดกันนิดนึงก่อนที่เราจะจบของวันนี้นะคะก็ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายขับเคลื่อนการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นนโยบายหลักเลยเพื่อเป็นการเน้นย้ำซึ่งภารกิจที่มีเนี่ยร่วมกันนะคะของกลไกในทุกระดับชั้นเลยตั้งแต่ผู้บริหารระดับกระทรวงผวจ.ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอส.อาสาสมัครและก็ ยุวสิงห์มหาดไทยผู้นำ ของเยาวชน เข้ามามีบทบาทในการป้องกันยาเสพติดให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยใช้ศูนย์อำนวยการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดนั่นเองนะคะเป็นศูนย์กลางของผู้ว่าแล้วก็เป็นประธานแล้วก็กำหนดผลงานเป็น KPI ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะอันนี้ก็เป็นที่ ร่วมมือจับไม้จับมือกันนะคะเพื่อจะได้ ดูแลบุตรหลานเยาวชนของเราที่กำลังเจริญเติบโตให้เป็นบุคคลที่เข้มแข็งนะคะในสังคมแล้วก็จะได้เป็น บุคคลที่ อยู่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องยาเสพติดส่วนเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมก็อย่างที่บอกละค่ะหลายรายการเลยไม่ว่าสถานีประชาชนสันโทรทัศน์ไทย PBS เขาก็มาลงพื้นที่นะคะรับความเสียงประชาชนสะท้อนปัญหาน้ำเน่าโรงงานของบ้านเราเนี่ยนะคะโรงงานเถื่อนบ้างลักลอบการนำเข้าวัตถุดิบอันตรายสารพิษซุกซ่อนโหเยอะมากค่ะในสมุทรสาครของเราตอนนี้กำลังกวาดล้างอย่างหนักนะคะกวาดล้างอย่างหนักเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่โรงเรียนทำนบแพ้วนะคะตำบลยกระบัดอำเภอ บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครอันนี้ก็จะมีการดูในเรื่องของมลพิษบ้างไฟไหม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะค่ะเยอะค่ะคุณผู้ฟังต้องคอยติดตามนะคะหญิงจะมาอัปเดตข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะส่วนในเรื่องของโรงงานเถื่อนเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการแล้วก็โกดังต่างๆเนี่ยก็มีจับได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะสถานที่แล้วก็ส่งรายงานเนี่ย ภายใน30วันเนี่ยทุกๆแห่งเลยจำนวน22แห่ง นะคะก็ตอนนี้ก็พบว่า อนุญาตถูกต้องแล้วใน15โรง นะคะยังไม่พบพรบสาธารณสุขอีก6โรงนะคะแล้วก็ยังมีการเก็บกองวัสดุต่างๆเนี่ยที่ผู้ประกอบการทิ้งไว้เนี่ยนะคะจำนวน1โรงค่ะอันนี้ก็จะต้องไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวที่หญิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะของช่วงนี้ค่ะแล้ววันนี้ก็เวลาหมดแล้วนะคะขออนุญาตล่ำลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเรามาพบกันใหม่ใน วันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ